เคยเห็นเจมใกล้ๆอย่างนี้มาก่อนไหมลูก
อันนี้ไม่ใช่เจมส์จินะครับอันนี้คงจะเป็นเจมส์คุณจิ
ว้าย แต่ว่าวันนี้เจมรู้สึกดีใจที่ได้มาบอกเลยครับ พี่เบิร์ด จะพาเขาไม่เขียนภาษาไทยกันหน่อย
นั่นไงพูดกันลำบากนะภาษาอังกฤษนี่ลำบากนะกว่าเดิมอีกอ่านใหม่ดิ
บริทาง พี่เบิร์ดขอรอบหนึ่งพี่เบิร์ดพูดให้หน่อยเดี๋ยวเจมพูดตาม
นี่
ฮะ
ครบรอบเนี่ย anniversary เนี่ยไทยโอบายาชิ
ขอรอบอะไรเบอร์
40 ปี
เลเยปี
บริษัท
บริษัท
ไทยโอบายาชิ
ไทยโบมา โอ้พี่เดี๋ยว
ไทยโอบายาชิ
ไทยโบ พี่
ลองพยายามอีกทีไทยโอบายาชิ
ไทยโย บา ยามิ
เขาบอกว่า ถ้าพูดไม่ชัดวันนี้ไม่ได้ตังค์
40 ปี Anniversary ไทยโอบายาชิ TOC Family Day 21 December 2013เอาพอหรือยัง
ไบเทคบางนา
ไปเด็กบ้างนะ โอ้โห กลัวไม่ได้ตังค์
กลัวไม่ได้ตังค์พูดชัดซะเลย
แหวกเรื่องเงินเรื่องเล็ก
เหรอแล้วอะไรเรื่องใหญ่
แต่ ทำไม่ได้ไง วันนี้ก็ขอให้พี่น้องมีความสุขคิดสิ่งใดให้สมมาปรารถนาคิดเงินให้ได้เงินคิดโบนัสก็ให้ได้โบนัสให้ร่ำให้รวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านครับ
ครับ เย้ สำหรับวันนี้เวลาของพวกเราก็
ยัง
ยังเหลืออีกเยอะเลยนะครับคุณ
โอ้โหนึกว่าจะหมดแล้ว
แหม พี่เจมาทั้งทีนึง
มาดังดี
ให้อยู่เฉยไม่ได้แล้ว
ให้ทำอะไรดีครับ
เมื่อสักครู่พี่เบิร์ดก็ได้ร้องเพลงไปแล้วคุณโต้นชีวิตบิ๊กชีโร่ก็ได้ร้องเพลงแล้วคุณเจมส์พอจะร้องได้สักเพลงไหม
ครับ โอ้เมื่อกี้ไก่จะร้องแต่ร้องไม่ทันดนตรีเอางี้มีชาวล็อกอยู่ไหมครับชาวล็อก
ชาวล็อก
ขอเสียงชาวล็อกหน่อย
โอ้โหชาวล็อกเนี่ย
มีวัยรุ่นที่อายุสัก20ต้นๆที่รู้จักเพลงของพี่หนุ่ยอำพลไหมครับ ขอเสียงคนอายุ20ต้นๆหน่อยแล้ว
เฮ้ยเขากินอะไรทำไมโกหกกันตั้งแต่บ่ายเลยเนี่ย
กิน